ไก่นะครับผม วันนี้เราจะย่างไก่กินกัน นะผมก็จะบากไก่หน่อยนะครับผม บากไก่เพื่อที่เอ่อเวลาเราปรุงรสเนี่ยรสเนี่ยมันจะได้เข้าไปในเนื้อไก่นะครับ อือฮึ โอเค มาเดี๋ยวต่อมาเราจะปรุงรสนะครับผม ก็ง่ายๆนะครับพี่ๆใส่รสดีเข้าไปเลย ใส่เข้าไปเยอะๆไม่ไม่ต้องเยอะมากเกินไปนะเดี๋ยวมันจะเค็ม แล้วก็เราก็มาขยำให้มันเข้ากันพี่แบบนี้เลย นี่ อืม ขยำให้เข้ากันแบบนี้แล้วก็รอสักห้านาทีพี่นะเสร็จแล้วก็ อ่าหนีบกับไม้แล้วก็เอาไปย่าง นะ นี่พี่ นี่ทำแบบนี้นะครับผมนี่ ทำแบบนี้แล้วก็มัด มัดกับเชือก ง่ายๆพี่เอ่อใส่รสดีเข้าไปอย่างเดียวเลยก็อร่อยละนะสำหรับพี่เพื่อนๆที่จะเข้าป่านะครับผมพกรสดีมาอย่างเดียวเลย อืม อันนี้เราก็ได้ไก่มาแล้ว <coughs> สามไม้นะครับผม ไปเดี๋ยวเอาไปย่างกัน นะแค่นี้เราก็ได้ไก่ไก่ย่างที่อร่อยเหาะมากินแล้วนะครับ มาเดี๋ยวไปย่างกัน นี่เลยครับทุกคนตอนนี้ผมได้นำไก่มาย่างแล้วนะครับ มาดูรสชาติกันว่าจะแซ่บอีหลีหรือเปล่า นะผมก็วันนี้ก็เหมือนเดิมพี่ตั้งใจจะมาทำอาหารให้คนป่ากินนะครับ เดี๋ยวผมจะต้มมาม่าอีกหม้อหนึ่งนะมาม่าใส่ไข่ วันนี้ก็พาเพื่อนๆกลับมาเยี่ยมคนป่ากันนะครับผม ผมเนี่ยยังไม่ได้สำรวจอะไรเลยนะพี่นะตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยก็เข้ามาถึงก็ผูกไป นะทำอาหารเลยยังไม่ได้ไปดูถ้ำตรงนู้นเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมาอะไร ไปเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆเดินไปสำรวจที่นู่นกันดีกว่า เดี๋ยวเอาไฟฉายก่อน ฉายอยู่ในกระเป๋า ไก่ผมจะไหม้แล้วเนี่ยเดี๋ยวกลับมาน่าจะทันยังไม่ไหม้หรอมั้ง เอาไว้นี้ก่อนเดี๋ยวพาพี่ๆไป สำรวจดูก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าคนป่าอยู่หรือเปล่า วันนั้นนะเห็นมันอยู่ในถ้ำนะครับพี่ๆอยู่กันกี่คนไม่รู้อะ แต่ว่าเห็นมันออกมาแค่ตัวเดียวนะครับแค่คนเดียวนะ เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนดิ อันนี้มันเหมือนเป็นหลุมเลยพี่เหมือนเป็นหลุมเหมือนเป็นกับดักเก่าอะเนาะ ข้างในก็เหมือนมีรอยเท้ารอยอะไรของสัตว์ด้วยนะ พี่ดูสิ ซอกซอยก็เยอะมาก ไม่มีใครเข้าไปข้างในนะ โอเค ดูกันว่าคนป่าอยู่ข้างในปะ ข้างบนนู้นก็ยังมีถ้ำอีกนะครับพี่ๆเดี๋ยวอาจจะพาพี่ๆขึ้นไปดูข้างบนด้วย มีอะไรมะ วิววิท วิววิท มีใครอยู่ข้างในไหมครับ โอ้พี่พี่ดู อ่าถ้ำนะครับผม ดูก้อนหินนะมันชื้นมากเลย เหมือนมีไอน้ำเนี่ยพี่มันออกมาจากก้อนหินด้วย แล้วข้างในถ้ำเนี่ยเย็นมากเลย โอเคเหมือนจะไม่มีใครอยู่นะ โอ้ย เข้ามาดูที่หลับที่นอนหน่อยนี่เป็นไงวะ ที่หลับที่นอนคนป่า โอ้ย เฮ้ย ผมเจอของดี ไม่มีใครอยู่ข้างหลังกูนะโอเค เดี๋ยว ขอดูหน่อยนะ มันจะเป็นกลุนะพี่นะเป็นกลุของคนป่า ผมเคยเห็นมันอันนี้ให้ผม ตอนที่มันยื่นเอ่อไข่มุกทองคำให้ผมอะ ดูดิข้างในมีอะไรบ้างวะ ถือวิสาสะหน่อยนะครับ มีทอง มีทองสองก้อน มีทองสามก้อน เป็นอะไรอะ ผมเจอทอง ประมาณสามชิ้นนะครับผม ที่เป็นทองคำแท้นะพี่นะ ทองคำแท้นะครับผมไอ้ที่ผมได้ก็น่าจะแท้นะที่เขามอบให้ผมลูกหนึ่ง แล้วเหมือนกับมีกับพระพุทธรูปด้วยพี่ ไม่รู้เป็นพระอะไรแต่ว่าเหลืองอลามเลย นี่ขนาดเก็บไว้ในนี้นะพี่นะถ้าเอาไปล้างสักหน่อยนี่คือแบบใหม่เอี่ยมเลยเห็นเห็นเห็นเลยว่ามันเป็นทองจริงๆเลยพี่ อันนี้มันเก่ามันอยู่ตรงนี้นานไง นะ มีพระพุทธรูปด้วยนะ โอเคนะเราผมคิดว่า ไม่ยุ่งของเขานะโอเค เก็บให้เขาเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเขาให้เรามาลูกหนึ่งแล้วนะครับเหมือนเดิมปะวะ เพราะว่าเขาให้ผมมาลูกหนึ่งแล้วนะผมไม่ไม่ไม่เอาของเขา โอเค โอ้ย โอเค เก็บไว้ที่เดิมแล้วนะพี่ ไม่ไม่ได้ไม่ได้หยิบของเขามานะโอเค ก็ของของเขาเขาเก็บเขาเก็บมาเขาก็รักของเขานะครับ อืม ถ้าเราไปขโมยของเขาเนี่ยไม่ดีนะ น้องๆหนูๆที่ดูอยู่นะครับผมนะห้ามลักขโมยของใครนะครับ ถ้าเขาไม่ให้เราไม่ใช่ของเรา ก็อย่าไปเอาของเขานะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ถ้าเจ้าตัวกลับมาเนี่ย เขาไม่เห็นของเขาแล้วผมว่าเดี๋ยวเขาจะเสียใจ โอ้ยกลับดูไก่ดีกว่า ไก่ผมไหม้แล้วมั้งพี่ เข้ามานานไปหน่อยวะ โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวไก่ไหม้เดี๋ยวไม่ได้กินกันเลยพี่เดี๋ยวกลับไปดูไก่ก่อน ไหม้หมดแล้วมั้ง เฮ้ย พี่คนป่ากำลังนั่งกินไก่ผมเลย เอาไงดี คนป่าคนนี้น่าจะไม่ไม่ได้ดุร้ายเท่าไหร่นะพี่นะน่าจะยังคุยกันรู้เรื่องนะมันไม่ได้กินของ ดิบนะมันกินของสุกนะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยกับมัน ใจเย็นนะใจเย็นนะกินกินผมทำให้กินนะครับผม กินให้หมดเลยครับ อ๋อ คนป่ากินอร่อยจัดเลยพี่ ไม่สุกยังไม่สุก เหลือกินได้ ไงอร่อยไหมคนป่า อ๋อ อ๋อ อืม น้ำไหมน้ำมั้ย อืม เพื่อนเพื่อนดูมือเขานะมือเขาก็เลอะจัดเลยแล้วเขาก็จับไก่มากิน มาม่าพี่ ขอชิมหน่อยนะ อ๋อร้อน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  มาม่าผมเส้นอืดหมดแล้วตอนนี้ ชิมให้พี่ดู เข้าไปในถ้ำนานไง อืม ไข่พี่ อืม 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 ร้อนจัดเลย ปากผมจะไหม้ อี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  อี เอ้ย ดูเหมือนแกหิวจัดเลยนะพี่นะหิวจัดเลยอะ ตั้งกล้องก่อนนะพี่นะ ตั้งไม่ได้อีกเออ พี่ดูเขากิน อ๋อ เสียงไม่หยุดเลยนะพี่นะตั้งแต่มาเห็นเขาเนี่ย แหมมีสายหัวด้วยเหมือนว่ามันอร่อยนะ น่าจะอร่อยน่าจะกลมกล่อมเขาแหละพี่ คนป่าคนนี้ผมไม่กลัวนะมันใจดีพี่มันให้ไข่มุกทองคำผมมาละ เดี๋ยวพระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะพี่นะเดี๋ยวตอนนี้ก็สามสี่โมงเย็นแล้ว ผมคิดว่าผมคงจะไม่นอนที่นี่นะพี่นะก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวรอให้คนป่ากินให้เสร็จก่อน โอ้ย น่าจะอร่อยเขาแหละพี่ อ๋อ อ๋อ อ๋อร้อน โห เป็นป่าซัดหมดเลยอะ อ่าร้อนร้อน โอ้ย อืม อืม ร้อนร้อนมาฮะ อืม อืม ป่ามันก็ร้อนนะกินง่าย โอ้โห เนื้อไก่อร่อยมากเลย ป่ามันใส่หัวใหญ่เลยอร่อยอร่อย เขาก็คงไม่เคยกินอะไรแบบนี้นะพี่นะอืม บางทีไก่ไก่ไก่ป่าไก่อะไรที่คนป่าเขาล่าได้เนี่ยบางทีเขาก็ไม่ได้ปรุงรสอะไรไง เขาล่ามาได้เขาถอนขนเขาก็ย่างกินๆเลย ซึ่งมันไม่มีรสชาติ นะแต่ที่ผมทำเนี่ยผมปรุงเนี่ย มันมีรสชาติมันมีรสชาติอืม แล้วก็มันจะอิ่มแล้วนะพี่นะ ดูมันมันจะอิ่มแล้วนะ อ๋อหลังมือ ดูที่มันจะเดินไปไหน มันจะกลับเข้าถ้ำหรือเปล่าพี่เดี๋ยวไปดูกัน ข้างบนนู้นมีถ้ำ ไม่รู้ว่าคนป่าอีกคนหนึ่งมันนอนหลับอยู่ข้างบนหรือเปล่านะ โอเคมันกลับเข้าไปในถ้ำแล้ว เหมือนมันกลับเข้าไปนอนแล้วนะพี่นะ แต่มันร้องฮือฮือฮือร้องไม่หยุดเลย โอเค เราไม่ไม่รบกวนมันแล้วนะ เราก็กลับที่ของเราดีกว่า โอเคพี่เดี๋ยวผมจะเก็บจงเก็บจานนะครับผม ดูที่มันกินหมดแล้ว โอ้โหกินไม่หมดพี่เหลือเส้นอีกเต็มเลยอะ เนาะเส้นน่าจะอืดแล้วนะครับผม ผมนี่ก็ยังไม่ได้กินอะไรเหมือนกันนะหิวเหมือนกันนะ ชิมดูหน่อยดิ อืม อืมพอไม่กินแล้ว ทิ้งให้ปลามันกินดีไหมพี่ เห็นเนาะ ให้ปลามันกินนะครับผม ไปเก็บของกลับบ้านกันแล้ว ตอนนี้ผมก็เก็บข้าวเก็บของเรียบร้อยแล้วนะพี่นะพร้อมที่จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ นะวันนี้ก็โชคดีนะพี่นะผมมากี่ครั้งเนี่ยผมก็ อ๋อได้เจอคนป่าทุกครั้งเลยนะครับผม นะถือว่าไม่เสียเที่ยวเลย เนาะ ไม่ได้เจอแค่คนป่านะเรายังไปเจอเหมือนเป็นกลุ่กลุ่ที่เขาเก็บ เก็บของรักของหวงของเขาเก็บสมบัติของเขาอะ มีไข่มุกทองคำสองสองลูกแล้วก็มีเหมือนเป็นพระนะพี่นะเป็นพระพุทธรูป พระอ่ะพี่ เอ่อองค์เล็กมากเลยพระทองน่าจะเป็นทองคำหมดแหละ นะผมคิดว่าคนป่าเนี่ย เขาอาจจะต้อง อยู่ในเมืองมาก่อนนะอาจจะไม่ใช่ในเมืองหรอกอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชนมาก่อน นะจนถึงตอนนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาไม่รู้เขาถึงย้ายมา เอ่ออาศัยอยู่ในป่าแล้วเขาก็น่าจะหยิบของที่มีค่าของเขามานะครับผม ใช่ผมก็ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ในป่ามากี่ปีแล้วแต่ว่าก็น่าจะหลายปีมากๆแล้วแหละ เนาะก็สัญสัญชาตญาณอะไรของเขาก็กลายเป็นคนป่าหมดแล้ว เนาะโอเคกองไฟดับแล้วนะ ไปเดี๋ยวกลับแล้วพี่คลิปนี้คงมีเท่านี้นะใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับผมนะใครยังไม่ได้ติดตามช่องกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ โอเคพี่เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าผมจะพาพี่ๆไปไหนกันก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยเด้อพี่ นะบ๊ายบายครับ